คาร์ดิโอโซน สอง แบบง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ วันนี้จะได้ทั้งการคาร์ดิโอและกล้ามท้องไปในตัวเลยค่ะ ท่าแรก Side to Side Punch เกร็งหน้าท้องบิดตัวไปเยอะๆนะคะ ทำหนึ่งนาทีแล้วอย่าเพิ่งพัก ต่อท่าที่สอง Overhead Punch อีกหนึ่งนาที แล้วต่อท่าที่สามเลย Standing knees to elbows อย่าลืมโฟกัสกล้ามท้องของเราตลอดนะคะ อีกหนึ่งนาทียังไม่พัก ต่อท่าต่อไป Feet touch ค่ะ อีกหนึ่งนาที ยังไม่พักนะคะ เหนื่อยหรือยังท่าสุดท้ายแล้วค่ะ Standing side crunch ทำข้างซ้ายหนึ่งนาที แล้วต่อด้วยข้างขวาอีกหนึ่งนาที อดทนไว้ค่ะ เพื่อร่อง สิบเอ็ด ของเรา ทำทั้งหมดแล้วพักสั้นๆแค่หนึ่งนาที โปรแกรมนี้ออยขอ ห้า เซตขึ้นไปค่ะ ใช้เวลาสั้นๆ แค่ สามสิบห้า นาทีค่ะ แต่ได้ทั้งการคาร์ดิโอและได้ทั้งกล้ามท้องไปในตัวเลย